ดูด่วนๆนะครับคลิปนี้ต้องซุยจะไปพูดถึงเรื่องราวข่าวฉาวของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามนะตอนนี้ที่สร้างดราม่าโดนด่าไปทั่วทั้งวงการนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ถึงแม้คุณจะไม่ได้ดูวอลเลย์บอลดูแต่ฟุตบอลแต่คุณก็ต้องติดตามข่าวนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่โปร่งใสจริงๆนะครับอย่างที่ทราบว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยเขาโดนตัดสิทธิ์จากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพหลังจากนักตบลูกยางของเขา2คนอย่างดังที่หงแล้วก็เหงียนเฟิงกวิงเนี่ย ถูกจับตรวจโครโมโซมหรือว่าตรวจเพศ แล้วปรากฏว่ามีไม่ผ่านก็คือพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่เพศหญิงแล้วมาแข่งวอลเลย์บอลหญิงครับคุณผู้ชม เรื่องนี้ต้องคุย โอ้โหมันหนักครับ หนักจริงซึ่งถ้าใครดูวงการวอลเลย์บอลเวียดนามซึ่งผมก็ติดตามเนี่ยเขามีเคสแบบนี้บ่อยแต่เขาไม่ได้ตรวจอย่างตู้เย็นเนี่ยที่อยู่ใน เวียดนามชุดใหญ่เนี่ยดูยังไง ผมก็มองว่าคล้ายผู้ชายมากแล้วดูตบใส่คู่ต่อสู้ดิ สร้างสถิติโลกบ้างอะไรบ้าง ดูเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงมาแข่งกับผู้หญิงดูเหมือนเป็นผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงซึ่งมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เพราะชื่อก็บอกอยู่ว่าวอลเลย์บอลหญิง แล้วก็อีก2คนที่โดนตรวจไปก็คือตู้แช่ใช่ไหมนี่ก็ไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะพูดตรงเหมือนผู้ชายมากคุณผู้ชมจริงๆเป็นเรื่องที่หนักแล้วก็ต้องพูดคุย ตอนนี้เนี่ย สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ย โอ้โหแบนวอลเลย์บอลหญิง U21 ของเวียดนามในชิงแชมป์โลกเป็นที่เรียบร้อย หลังผู้เล่น1รายไม่ผ่านคุณสมบัติการลงแข่งขัน เรื่องนี้หนักนะหนักมาก ต่อมานะครับคุณผู้ชม ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยก็ ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้ แล้วก็เวียดนามเนี่ยปรากฏว่าแทนที่จะ ตรวจอะไรให้มันเรียบร้อยหรือทำให้มันโปร่งใสเขาก็ยังไม่โปร่งใสแล้วก็ออกมายืนยันว่า เขาได้ส่งเอกสารและหลักฐานยืนยันคุณสมบัติของนักกีฬาทุกคนตามข้อกำหนดของไฟอย่างครบถ้วนพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการตัดสินครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากสิ้นสุดรอบแบ่งกลุ่มอาจจะ จากมาแรงกดดันของบางทีมในกลุ่มเดียวกัน คือพูดง่ายๆตอนนี้เวียดนาม สื่อเวียดนามหรือคนในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยต่างมองว่าเขาโดนกลั่นแกล้ง จากเจ้าภาพอย่างอินโดนีเซีย แต่คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาควรมองใหม่แล้วเขาต้องทำให้นักกีฬาของเขาโปร่งใส อย่างตู้เย็นเนี่ยไม่เคยตรวจเลยเราก็ยังไม่รู้ว่าตู้เย็นเนี่ยเป็นผู้หญิง 100% หรือเปล่านะ แล้วก็อีก2คนเนี่ยตรวจแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหา ซึ่งเหลือเชื่อตรงที่เวียดนามไม่ยอมรับ และยังคงยืนยันชัดเจนว่าจะอุทธรณ์ไม่ยอมรับและหาว่าพวกเขาโดนกลั่นแกล้งอีกครับคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อ โอ้โหหนักคือจะบ้าชัยชนะจนเกินไปตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยต่างด่าเวียดนามยับจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของการโดนแบนกันหน่อย หลังจากที่ลงโทษทีมชาติเวียดนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีเรียบร้อยใช่ไหมครับขาดคุณสมบัติ2นักตบเวียดนามถูกยกเลิกผลการแข่งขันทั้งหมด ล่าสุดเนี่ยเวียดนามนะครับ โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลเนี่ย มีเตรียมที่จะปรับ อย่างแรกๆเนี่ยปรับเงินก่อน เพราะว่าทำผิดกฎ ประมาณเนี่ย 1,179,000 บาท แล้วก็จะระงับกิจกรรมของสหพันธ์ทีมหรือเจ้าที่ของเวียดนามที่เกี่ยวข้อง เป็นเวลาสูงสุด 2 ปี หรือถ้าเป็นบทลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดคุณผู้ชมครับ เวียดนามและสโมสรในเวียดนามเนี่ยจะถูกห้ามเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติที่จัดโดย AVC แล้วก็ไฟและระดับอาเซียนก็อาจจะไม่สามารถเข้าร่วมได้หากไฟมีคำสั่งลงมาโดยตรง คือพูดง่ายๆว่า ถ้าบทลงโทษออกมาแล้ว ผิดจริง อุทธรณ์ไม่ผ่าน วงการวอลเลย์บอลเวียดนามถึงคราวดับศูนย์ครับคุณผู้ชมไม่สามารถลงแข่งขันรายการ ได้เลย ซึ่งผมว่ามันก็เป็นผลกรรมแหละถ้าเกิดเขาทำผิดจริงอ่ะเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงอ่ะ ในวอลเลย์บอลหญิงอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม และเวียดนามเขาไม่โปร่งใสด้วยอ่ะ สำหรับผมมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้และก็น่าอับอายจริงๆมีสิทธิ์ที่เวียดนามจะโดนแบนหนักณตอนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ โอ้โห ต้องพูดถึงครับเรื่องนี้มันคือข่าวฉาวจริงๆส่วนอัปเดตแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยกลายเป็นทะเลาะกันเองแล้วก็แบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งแรกเนี่ยผิดหวังในทีมแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลของเขาเขาบอกว่าจากความภาคภูมิใจกลายเป็นความผิดหวังสุดขีด ทำไมพวกคุณถึงทำอย่างนี้ ทำไมถึงโกงเขา แล้วก็มีอีกก็บอกว่ามันเป็นการจัดการที่เละเทะสิ้นดี วงการเวียดนามป่นปี้ไปหมดแล้วความพยายามของนักกีฬาและโค้ชก็สูญเปล่าอันนี้แต่มันเป็นส่วนน้อยมากนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย เขาไปโทษอินโดนีเซียไว้คุณผู้ชม โทษฝ่ายจัดว่าต้องการที่จะไล่เวียดนามไม่ให้เวียดนามแข่งเขาบอกว่า อินโดนีเซียเล่นไม่ซื่ออยู่แล้วดังนั้นอินโดนีเซียแหละตัวต้นที่จะทำลายเวียดนาม แล้วก็บอกว่าอินโดแพ้และตกรอบก็เลยต้องล้างแค้นเวียดนามเลยทำกฎนี้ขึ้นมาแล้วก็ด่า ซึ่งแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งคนที่เข้าใจก็มองว่าเฮ้ยมึงควรจะรับได้แล้วว่าเราทำผิดกฎอีกฝั่งนึงไม่สนใจซึ่งก็เป็นปกติของเหงียนเขานะ ก็จะหาโทษคนอื่นครับคุณผู้ชม โอ้เรื่องนี้หนักจริงๆต้องพูดคุยมากๆอันนี้แค่ชุด U21 ลองถ้าเวียดนามชุดใหญ่ไปตรวจตู้เย็นเนี่ย ผมบอกเลยว่า โดนแบนหนัก เพราะตู้เย็นเนี่ยผมไปถามพี่ต้องสุประชัยถามพี่บิ๊กแชมป์อ่ะ คือมองยังไงก็ไม่ใช่ผู้หญิง 100% แล้วมาแข่งกับผู้หญิงด้วยกันมันไม่ได้ไงคุณผู้ชม แต่แค่ว่าเขาไม่ตรวจ เขาเล่นในการแข่งขันที่ไม่ต้องตรวจ แต่ถ้าเกิดทุกรายการตรวจผมแนะนำทุกรายการต้องตรวจ ไม่ได้ครับแบบนี้มันเอาเปรียบมันคือการโกงอ่ะมันไม่ใช่กีฬาแล้วครับมันคือการโกงอ่ะ หนักจริงครับเดี๋ยวดูว่าเรื่องนี้เนี่ยบทสรุปจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม ฉาวแล้วก็โดนด่ายับ นี่ไม่ใช่กีฬาแล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเชื่อว่าข่าวนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้ตามวอลเลย์บอลก็น่าจะติดตามข่าวนี้เพราะมันข่าวใหญ่ระดับโลกเลยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นข่าวฉาวที่หลายฝ่ายต่างออกมาพูดถึงซึ่งต้องซุยก็เก็บตกให้ฟังประมาณนี้ทั้งเรื่องของสมาคม วอลเลย์บอลของเวียดนามของโลก แล้ว เวียดนามทำไงต่อแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเดี๋ยวต้องซุยจะมาอัปเดตต่อก็จะไปให้ทุกวงการนะครับถ้ามีเวลาทั้งฟุตบอลวอลเลย์ ซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกก็ฝากติดตามใน channel ต้องซุยด้วยกดติดตามให้กับต้องซุยด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมมากๆผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดถึงกันได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ